Kick Off OBEC Content Center ดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดตัวแพลตฟอร์ม OBEC Content Center ดิจิทัลแพลตฟอร์มการเรียนรู้สุดทันสมัย ครอบคลุมประเภทเนื้อหาการจัดการเรียนการสอนมากที่สุด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนาแพลตฟอร์มคลังสื่อเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center สู่การเป็นเครื่องมือหลักในด้าน Resource Teaching ที่มีความทันสมัย มีฟังก์ชันและความสามารถที่รองรับความต้องการของผู้ใช้งาน อาทิ ครู นักเรียน ศึกษานิเทศ บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนประชาชนทั่วไป เป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งองค์ความรู้ และใช้ประโยชน์จากแหล่งข้อมูลอย่างเสมอภาค ทั่วถึง และมีความปลอดภัย อันจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา รวมถึงปฏิรูปการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เพื่อไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
คลังสื่อเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ OBEC Content Center ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลของกระทรวงศึกษาธิการ ในด้าน Resource Teaching ประกอบด้วยชุดโปรแกรมและระบบที่สนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนแบบครบวงจร รองรับการใช้งานในทุกอุปกรณ์และครอบคลุมประเภทเนื้อหามากที่สุด สามารถใช้เป็นเครื่องมือจัดการเรียนการสอนทั้งในโรงเรียนและใช้เป็นเครื่องมือ สนับสนุนการเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักเรียน โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดวิกฤตแพร่ระบาด ของ ไวรัสโคโรนา 19 หรือโควิด -19 ที่ทุกภาคส่วนยังคงตั้งเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด การที่มีเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถรองรับมาตรการ Social Distancing ได้เป็นอย่างดี จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และทันต่อเหตุการณ์เป็นอย่างยิ่ง ท้ายสุดนี้ผมขอขอบคุณ คณะกรรมการดำเนินงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถานศึกษา ในสังกัดทุกแห่งที่นำแพลตฟอร์ม OBEC Content Center ไปใช้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ